ติดตามพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้น่ะล่าได้หยุดโรงเรียนได้เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์แล้วอัน ล่าก็จะปิดเทอมแล้วเลยอีกวันที่สิเก้าก็หยุดแล้ว
อืม
ก็ปิดเทอมก็สิได้อยู่ปสาม
มื้อนี้น่ะล่าทำงานผิดหรือแล้วมื้อนี้
เมื่อนี้น่ะล่าทำงานเฮ็ด กวาดเฮือนถูเฮือน
โอ้เก่ง
แล้วก็ โลกผมงอให้ยาย
ง่ายมี มีเว้ามีโลกเหรอเนาะมีท่านได้โลกอยู่กันเว้าไป
เออ
<laughs> บายบายพุ่นล่ะสิใส่ลกผมเงาะพุ่นแล้วหยุดเนาะ
ลาเมื่อยคักเมื่อยแน่แท้
<laughs> มาเบิ่งยายตามหูเสียนั้นน่ะ
มาเบิ่งยายตามหูเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เปลี่ยนลายสีใหม่แล้วเป็นสีม่วงบานนี้ไม่ได้เป็นสีแดงเด้
นี่ ลายมันเป็นสีม่วงแล้วเด้นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อ
นี่ลายมันนี่ เห็นบ่จ้ามันเป็นสีม่วง แต่ว่า
ลายุดลากกสิ ถ่ายคลิปเพื่อยายเสร็จนั้นน่ะ
เมื่อนี้นะไอ้ปุ่มไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเพราะว่า หยุดแล้ว
ไอ้ภูมิกับแม่กับพ่อกับไปหากินหาปลา
ไปหาปลาเยอะไปน้ำบ่จ้า
ลากก็เยอะไปอยู่ของย่านฝนตก
แต่ว่ามันฝนมันอีคึม
เป็นแต่ฝนตกมันมืดครึ้ม
แล้ว อันแล้ว อีแม่มันแต่อีแม่เลิกตลาดเมื่อคืนนี่นะแล้วบอกว่า
แม่ก็
อืม
พอไปแม่กับเมียไปแล้วเนาะฝนตก
เพราะว่า
ก็อยู่กับยายนี่แหละเนาะยายบ่มีผู้ ปิดตากล้องเธอ
ยายบ่มีผู้อยู่นานและอียายก็สิ
บ่มีหมู่
อยู่คนเดียว
ยายก็อยู่คนเดียวเนาะ ยายก็เอ๊ะเผื่อไม่ได้บ่มีตากล้องเนาะ
ยายก็ อยู่คนเดียวแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้นะเรามาสดเสยเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้
<laughs> ล่ามีเด็กไลฟ์สดเว้าให้เพิ่นฟังหน่อยน้องอีแก้วเห็นอีแก้วกลับมานะล่าดีใจปะ
พ่อแม่พี่น้องกันเที่ยวก่อนนั่น
อีแก้วมันรักมันอ่อจ้าเกิดเกิด
น่ะนกอีก นกลา นกอีแก้วของล่าน่ะมันเห่แล้วบัดที่นี้ละหา นำลอดทุ่งนาก็ไม่เห็นหาทุ่งเหนือก็ไม่เห็นเบิดแล้วบัดที่นี้มันอยู่ต้นมะขามละ
มันบินมา
อี แม่ล่าบอกว่าลงมาลงมามันก็ลงมาแล้วมันก็ถอยเต้าตอดตอดออกมา ก็จีได้เลยบัดที่นี้กะ
พ่อก็ไปคล้องเอา ตกลงมาอยู่ในลงมาเคาะงูเนาะ บินต่ำลงต่ำลงก็ไปคล้องเอาดีใจว่าสัน ว่าแม่นละมีได้คืนได้นอนก็มีรับอีกแก้วเหตุ
พ่อล่านะเลียวหานึกว่ามันเป็นตัวสีดำๆมันก็เป็นนก
แล่นหาอ้อมทีบอ้อมเดียนอยู่
นกแก้วมันอยู่ต้นมะต้นมะขามเนาะ
จ้าเด็กน้อยทางเดิมมันดื้อมาเปิดกุ่งมันบ่ บัดนี้เอากุญแจล็อกไว้
มันจังไม่ออกมา เมื่อนี้หวนบ่พ่อแม่พี่น้อง หวนบักคักเต้นนี่เหอล่านี่ เพราะว่าเราเฮ็ดเต้นไหล
ลาถูพื้นลาถูเฮือน
เธองาน เธองานถู
กวาดบ้านถูบ้านเฮ้อยายมื้อนี้ใครเนี่ยอยู่ได้เวียอยู่มื้อนี้ แล้วกลับมาเป็นตากล้องเฮ้อพร้อมนี่เลขเลยแล้ว
เรียกถาม
สามเอาสี่เอาเอาเอาเลขห้าเด้อเอาเลขห้า
สี่อ่ะสี่สี่สี่
เอาเลขห้า ฮ้อนอีหลีมื้อนี้มันเอาคือฝนสิตก พ่อกับแม่ผัดไปหาปลา
พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับเผอเมื่อนี้น่ะ
เดี๋ยวไปหาปลาไทยไลฟ์สดเพื่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งลูก
เดี๋ยวเราเนี่ยมาพ่อแม่กลับมาแล้วจากดี เอาท่ายไลฟ์สดเบิ่งป่าเฮ้ย
ไล่ปลาเฮ้อเบิ่งนี่แม่นเบิ่งปลาเฮ้อ
เออเราบอกกับหลังได้หาบังเธอ
แล้วกลับหลัง
ถึงสี่แล้วยาย
อืมขนั้นก็ฝาก
ฮะ
ฝากขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมเป็นกำลังใจ
ถึงสี่
เออ นั่นแหละ
แล้วกะ คันหันล่ายังมีเถอะพร้อมพร้อมฝากกดไลค์นะแล้วกะอย่าลืมกดติดตามเพื่อนำแน่ชมชมมาเฮอล่าเปิ่งไงเด้อ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้ยายละออ
อืม อันเที่ยวก่อนนั่นนะพ่อแม่พี่น้องได้อันได้อันได้อันส่งมาเฮอล่าเบิ่งบ่
ส่งไปเลย
ได้เขียนมาเฮอล่าเบิ่งบ่เดี๋ยวล่าจากสีเอาไปเฮอเบิ่ง
เอาไปเลยไปให้เบิ่ง
กระสันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
คันคันอีเม่มาแล้วจากสีไลฟ์สดบ่าเฮอเบิ่งเด้อขอบคุณค่ะยากับขอบคุณค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ยเดี๋ยวเจอกันใหม่